มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง จัดกิจกรรมปลูกข้าววันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อ เผยแพร่สู่ชุมชน ณ แปลงนาสาธิตเศรษฐกิจพอเพียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง ในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์มนูญเมฆอรุณกมล รองอธิการบดี เป็นประธานในพิธีเปิดและเกี่ยวข้าวกำแรก เพื่อเก็บไว้เป็นพันธุ์ข้าวในปีต่อไป การจัดกิจกรรมดังกล่าวดำเนินการต่อเนื่องทุกปี โดยสาขาพืชศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการเกษตร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อัคเดชพิมพนิต และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไกรศรีพิสิทธิ์กุล เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ
ครับ โครงการนี้ก็เราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะได้ ฝึกเด็กนะจริงๆแล้วโครงการนี้เป็นโครงการปลูกข้าวของสาขาพืช และตอนหลังเราคิดว่าเราน่าจะทำได้มากกว่านั้นนะใช้ประโยชน์จากโครงการมากกว่านั้นโดยแปลงเราเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะพัฒนาและก็ทำแปลงปลูกเนี่ยตั้งแต่ปีสี่แปด แล้วเราก็เริ่มปลูกพอปลูกไปได้สองปีเราก็ได้ทำโครงการปลูกข้าววันแม่นะครับ ปลูกข้าววันแม่แล้วก็หลังจากนั้นพอข้าวออกดอกออกผลแล้วก็ออกรวงพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วก็ พอดีก็เป็นวันพ่อเราก็มีโครงการเก็บเก็บเกี่ยววันพ่อ ผลผลิตข้าวที่ได้น่ะเราใช้ในการบริการวิชาการใช้ในการสนับสนุนกิจกรรมของเด็กนะ ออกค่ายอาสาบ้างหรือว่ากิจกรรมภายในนะแล้วก็ วัตถุประสงค์จริงๆของโครงการนี้ก็คือต้องการฝึกเด็กนะทั้งฝึกทางด้านจิตใจให้ให้มีความอดทน นะฝึกจิตใจให้รู้จักเสียสละนะมีจิตอาสานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นท่านรองอธิการบดีผศ.มนูญนะครับ ได้ มา ปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ก็ได้บูรณาการและก็พยายามที่จะขยายสู่สาขาอื่นนะให้เป็นครบทุกคณะในในพื้นที่ลำปาง โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะแล้วก็ผลตอบรับจากนักศึกษาและอาจารย์เนี่ยก็เข้าร่วมมากขึ้นทุกปีนะครับมีสาขาต่างๆบอกเรามาว่าอยากจะ อยากจะเพิ่มหมายว่าอยากเข้าร่วมเราจึงจึง ดำเนินการ เชิญชวนทุกสาขาซึ่งก็ ปีนี้ก็มีเด็กเพิ่มมากขึ้นจากเดิมเยอะเลยนะฮะ สาขาแต่ละสาขามีส่วนร่วมเนาะเราก็แบ่งแปลงเป็นล็อกๆแล้วก็บอกว่าสาขาแต่ละสาขาเนี่ยหรือว่าหลักสูตรเนี่ยเขา เขาจะอยู่ แปลงไหนแล้วเขาก็ได้มาดำเนินการปลูกในระหว่างปลูกเขาก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนเมื่อกี้เราเราจะเห็นว่าเขามีความสามัคคีที่จะช่วยกันขนออกมาแล้วเขาจัดระบบนะ ของเขาเองเนี่ยแล้วก็แต่ละคนเนี่ย ทำงานอย่างแข่งขันไม่เห็นมีใครย่อท้อเลยนะฮะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะว่าโครงการนี้มีประโยชน์จริงๆแล้วก็สามารถบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอนศิลปวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังใช้ในเชิงงานวิจัยได้ด้วยนะครับ
โครงการปลูกข้าววันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อเผยแพร่สู่ชุมชน เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง ดำเนินงานภายใต้อัตลักษณ์ด้านอุตสาหกรรมเกษตร โดยเป็นหนึ่งในกระบวนการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติของมหาวิทยาลัย เพื่อให้นักศึกษาเกิดกระบวนการเรียนรู้การผลิตข้าว จากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ และเกิดการเรียนรู้การทำงานร่วมกัน
ครับผมก็รู้สึกว่า จะได้ประสบการณ์เกี่ยวกับการเกี่ยวข้าว การปลูกข้าวแล้วก็ การ มัดข้าวครับ แล้วก็รู้สึก ยินดีครับอยากให้มี กิจกรรมแบบนี้ทุกๆปีครับ
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกดีค่ะ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการปลูกข้าววันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อค่ะ ได้ประโยชน์ ได้รู้ว่าการทำแบบนี้ค่ะ มันมันรู้สึกยังไง แล้วก็มีประโยชน์ยังไง ได้เข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่ที่เคยทำค่ะ
กิจกรรมที่ดีครับที่ให้นักศึกษาได้มีความสามัคคีช่วยเหลือกันในหมู่คณะ หรือว่าต่างคณะกันนะครับที่มาช่วยงานในการเกี่ยวข้าววันนี้ครับ ก็ขอฝากน้องๆนะครับที่ว่าเป็นนายกหรือว่าเป็นคณะกรรมการปีหน้าครับขอให้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ตลอดไปทุกปีเลยครับ
สำหรับการดำเนินโครงการใช้ข้าวพันธุ์ธัญสิริน ซึ่งเป็นข้าวที่ได้รับพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งกิจกรรมได้ปลูกฝังให้นักศึกษาและผู้เข้าร่วมโครงการ ได้ตระหนักถึงคุณค่าและรากฐานเดิมที่คนไทยมีต่อข้าว ด้วยการน้อมนำพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรม ซึ่งสามารถเชื่อมโยง ถ่ายทอดเอกลักษณ์ทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรมตลอดจนวิถีชีวิตที่งดงามของคนไทย